อยากให้อยากให้มองว่าเป็นความสัมพันธ์ของพี่สาวน้องสาวทุกคนอย่าไป อย่าไปอย่าไปจิ้นในทางที่จะต้องเป็นแบบว่าความสัมพันธ์อื่นอย่างเดียว
นี่แฟนหนูบอกลูกโลกค่ะ
เป็นกำลังใจให้การอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องเจออะไรที่หลากหลายมากๆ <laughs> แป๊บนึงนะตอนเธอมาตรงนี้แม่งหนีจิ้งหรีดมาเจอเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง การอยู่ตรงเนี้ยในอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าพี่ไม่รู้อาจจะเป็นก้าวที่เท่าไหร่ของ Lookkaew แต่ว่ามันจะต้องมีอะไรที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีให้เราได้ต้องแลกอยู่แล้ว เราจะเจอคนที่น่ารักแล้วก็เจอทั้งคนที่ไม่น่ารัก เจอทั้งคนที่ respect เราหรือไม่ respect เราอะไรก็ตาม แต่ ก็ขอให้หนูผ่านมันไปให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มี ประโยคนึงที่อยากจะให้ Lookkaew ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะทุกอย่าง
Everything will pass นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ฟ้าแล้วก็
จริงๆเพราะว่าทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านไปไม่ว่าเราจะมีเรื่องราวที่ดีหรือเรื่องราวที่ไม่ดีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันจะมีทั้งคนที่รักแล้วคนที่ไม่รักคนที่เข้าใจแล้วก็คนที่ไม่มีวันเข้าใจเรา คนที่พร้อมจะ support เราทุกสิ่งทุกอย่างที่อย่างที่หนูบอกอย่างอย่างลูกโลกอะไรเงี้ยใช่ไหมแฟนคลับหนู อันนี้คือคนที่เราควรจะรักษาไว้ให้ได้มากที่สุด ส่วนคนที่ไม่รักเราหรือคนที่ไม่ชอบเราก็มองข้าม หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ toxic comment หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ให้มองข้ามผ่านไปอันนี้คือจุดเล็กๆเสี้ยวเล็กๆที่มันอยู่บนโลกใบเนี้ย โฟกัสแฟนคลับโฟกัสคนที่รักหนูก็พอ เหมือนพี่พี่ก็เอ็นดูหนูเป็นอีกหนึ่งคนที่ เราเราเรารู้สึกว่า เราไม่ได้เจอเราเพิ่งได้เจอกันครั้งแรกจริงๆก็คือวันเกิดพี่อะ แล้ว เห็นตัวจริงแล้วก็รู้สึกว่าแบบถูกชะตาเพราะน้องคนนี้แบบว่าเออดูมีความ humble อะดูแบบ ดู อ่อนน้อมถ่อมตนดูน่ารักดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะไปดูผลงานย้อนหลังก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งคนหนึ่งถึงแม้เราจะอยู่กันคนละค่ายแต่พี่ก็ เอ่อ respect เราว่าเราแบบเออเป็นเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งที่ไม่ถือตัวด้วย แล้วก็เอ่อ มีความสามารถ ก็รักษาความน่ารักของหนูแบบนี้ไว้ตลอดอาจจะไม่ใช่พี่แค่คนเดียวหรอกคนข้างหน้าต่อไปในวันข้างหน้าตอนที่หนูโตขึ้นได้ทำงานในวงการมากขึ้นก็จะมีคนเห็นความสามารถของหนูแล้วก็ความน่ารักของหนูเองก็ให้รักษา เอ่อมาตรฐานตรงนี้ของตัวเองต่อไปพี่ก็เป็นเหมือน ถือว่ามีน้องสาวเพิ่มอีกหนึ่งคนที่ที่ที่เอ็นดูหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน สัก สักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาส